สวัสดีครับผมอู๋และมาอยู่ใน Night Drive พอดีผมเห็นว่ามันมีอัปเดตเมื่อประมาณเอ่อสักช่วงหนึ่ง แล้วก็นี่ผมเปิดแล้วมานั่งฟังเพลงอยู่ตอนช่วงแรกก็รู้สึกว่าแม่ไม่ค่อยเพราะทูอันเอ่ออันเก่าไม่ได้แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อุตรดิตถ์อะเมื่อกี้นี่อันไออันแรกที่เคยเล่นไปก็คือแม่สอดอุ้มผาง อันนี้อุตรดิตถ์อันนี้อะไรเนี่ยแพร่เหรอไม่รู้เหมือนกันไปลุยรอดนี่ move อันนี้ turn off turn right อันนี้เอ่อตุ๊บตุ๊บ recenter คืออะไรวะ ก็คือแบบมองซ้ายมองขวามากๆ แล้วก็กลับมาอยู่ตรงกลางใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็ตอนแรกที่เป็นเอ่ออุ้มผางเนี่ยจะมียายสปีดมาวิ่ง อันนี้เขาอะไรวะ เขาพลึง ใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะพอดีผมไม่ชำนาญการเรื่องสังคมและภูมิศาสตร์เลยดังนั้น ชื่อจังหวัดสถานที่สำคัญอะไรไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็อันนี้จะมียายสปีดมาวิ่งไหมผมขอรอดูสักแป๊บแล้วกันโอเคไม่น่ามีแล้วไปลุยรอดเลย อันนี้เหมือนเดิมไหม อีกครั้งที่ผมจะต้องขับมาอยู่ในฝันร้ายอันนี้ แล้วก็พระจันทร์ที่สอดส่องขึ้นไปทำให้ผมต้องกลับมาที่ถนนที่ไม่มีทางจบสิ้นแล้วตุ้ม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 ผมเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนี่นะมันถนนต้นไม้เดิม ถนนเดิมอันเดิมถึงเดิม แล้วก็เลยผิดเหมือนเดิมอ๋ออ่านไม่ทันอีกแล้วโอเคขับให้ถึงเจ็ดโมงแล้วกันอีอีเป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วเอ่อไม่รู้ว่าจะมีไอ abnormality อะไรบ้างไปลุยโลดนี่เอ้ยคาสเทปอะตุ้มตีตุ้มออฟตัส what the hell โอ้โหสปอนเซอร์ใหม่ โอ้โห แล้วดู นั่งทีเจ็บตูดเจ็บหลัง
ฉันอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ไปเส้นทางสายใหม่เกิดกลับวันใจตรงหน้าคอยพบเธอ
วันใจ อือหือ
และคืออยู่คืนซา
โอ้ลองอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เบียดบังด้วยเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ย้อนกลับไม่ได้ เดี๋ยว
ท้าย
โอเค คีย์บอร์ดผมน่าจะเจ๊งบงละ
ใครตามหลัง
อ่า ซ้ายมือเมื่อกี้มีอะไร พิษณุโลกกับ เอ่อ อะไรวะ
ไกล
อุตรดิตถ์โอเค จัดไป
คืนนี้น่ากลัว
โอเค ถ้าเสียงดังไปอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าในหูผมนี่อย่างดัง ไม่รู้ว่าในคลิปจริงๆน่าจะดังแค่ไหนตุ้ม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 
ความมา
อ่า เดี๋ยวมีเขา เดี๋ยวมีตัวอะไรมาเต้นอีกเออนี่เขามีบังเกอร์ด้วยเอ้ยเขาเรียกอะไรที่ที่กั้น
โดยสวัสดิพร
เออ โอเค
ใส่ให้ลองคานคู่หันที่อยู่
เออ มีอะไรให้สังเกตอีกไหมนะ
ยาว
อ่า ป้าย อ่าคราวก่อนนี่ผมมีเพื่อนมาด้วย แต่ว่ารอบนี้ต้องอ่านต้องจำเอง เข้าได้แล้ววันนี้ ผู้เข้าร่วมสมาคมผู้รู้จริง ออฟตัด เหนื่อยไหม อะไรวะ การตามหา abnormality อ่ะเด้ anomaly อิโต แอล เอส ไม่รู้เหมือนกันอะไร อันนี้คือ แช่แป้ง แช่แป้ง ทำน้อยหยุดบ่อยหยุดไว what the fuck แล้วก็อ่า อะไรไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน อันนี้อะไร โอ้ โอเคใช้ทางเบี่ยง มีอะไรรถคว่ำเหรอ อู้ โอเค โอเค อืมแหมทางก็แอบดู น่ากลัวกว่าเก่าแฮะ จะมีอะไรมาตัดหน้าหรือเปล่าอู้เดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ติดไม่ติดดูจะคว่ำอีกแล้ว แล้วก็ศาลเจ้าพ่อม้าลายอยู่ไหนจ๊ะ เออโอเค ระวังรถไฟ คนหายอ่ะ อันนี้ อายุร้อยปีหายจากอำเภอ หนองไทรตำบลไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอดส่วนที่ขันที่หายที่หายสองหกหนึ่ง เอ๊ะ อ๋อ เราต้องเข้านี่เหรอ อืม เพลงยังไม่จบเลยนะ โอ้ my god เปิดมายาวมาก เอ่อ เขาพลึง อืม โอเค อืม อืม เออเมื่อกี้เห็นป้ายอะไร เดี๋ยว แหมเขาใช้ไอ้นี่ด้วยนะ ใช้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรไลดิกเนื้อเพลงเดิม อุโมงค์เขาพลึง โอเค เอ้าแล้วถ้าสมมติเราไม่เข้าตรงนี้เราเข้าทางไหนได้อีก แล้วถ้ามีรถไฟมาเราไม่ด้องเลยเหรอวะเนี่ย เออแปลกๆเว้ย โอ้โหไกลด้วย กินลมชมวิว เฮ้ย ไกลไปไหมเนี่ย โอเค โอ้โห มีไอ้นี่เยอะไอ้แบบเนินผาเยอะ เอออันนี้บอกว่าให้หยุดแล้วก็มานี่อ๋อเบี่ยง ทางเบี่ยงเมื่อกี้ใช่ไหมที่มีอุบัติเหตุแล้วเราก็มาฝั่งนี้แทน โอเค อู้ทางยาวมากเลย จะจำหมดไหมเนี่ย ปุ๊บอ่าแล้วข้างหลังเรามีอะไรไหม ก็คือทางเมื่อกี้ที่เราอ้อมมา โอ้โหแล้วมีป้ายอีก อ๋อเนี่ยซิบาชายละก็เป็นศาลเจ้าพ่อม้าลาย ถ้าเจอไอ้สิ่งแปลกปลอมอันนี้จะจะอุ่นใจมากต่อให้มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนไปเขาก่อนที่มีผีมา เกาะหน้า แบบซึมอยู่ข้างหน้าเอาไป โอเค มา ในเทปจะมีอะไรผิดปกติไหมโอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ
<laughs> อ่า เอจริงๆผมคิดดูว่า ไอ้เรื่องแรกเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นกับเราได้ เพราะว่ามันเป็นเอ่อรถเหมือนกันด้วย ฉะนั้นแล้วตอนเข้าอุโมงค์ไปผมจะเงียบเลย แล้วดูซิว่ามันจะมีเสียงหรืออะไรไหม แล้วก็เอ่ออันนี้ถือว่าเป็นสิ่งผิดปกติไหมอะ เพราะว่า ตอนแรกมันควรจะเป็นเพลงปะ หรือว่าอาจจะเป็นอันใหม่ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดีได้ฟังยาวๆแหมคลิปจะยาวเพราะว่านั่งฟังอะไรแต่แบบเนี้ย ขอเพลง โอเค เอากด ดับเบิลยู ไม่ติด เฮ้ย อันนี้ ไอ้นี่ปะเนี่ย เป็นดับเบิลยูปะเนี่ย เอ๊ มีใครมาเต้นแรงเต้นกาไหมนะ โอเค เข้าอุโมงค์เมื่อไหร่ผมจะเงียบเลย ตับตับตาตับปาปะดับปาปิดุปิดุปั๊บปุบปิดับเก่งเงียบละ อ่า นอกจากจะเงียบแล้ว กูยังตอบผิดด้วย What the hell มีอะไรวะ อู้เล่นคนเดียวแม่งลำบากว่ะ เหมือนคลิปนี้ผมนั่งมานั่งฟัง เรื่องผีผ่านในเกมแล้ว อันนี้เปิดใหม่เป็นอะไร อ่าเป็นเพลง อันนี้เป็นเพลง เฮ้ย ไอเราก็ไม่สนใจไอ้นี่เลย สิ่งผิดผิดผิดปกติเลย มัวแต่ไป เช็คเช็คแสดงว่าหรือว่าเทปมันนับ ไม่รู้เหมือนกัน ไป อืม ฟังเพลงเนื้อวันใจ เอ ไอ มันรู้จักคำควบกล้ำคำผันวรรณยุกต์ออกมา เอแต่ตอนอยู่ในอุโมงค์ก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ หรือผมมองอะไรไม่เห็นไม่รู้ ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็เอ่อบอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้ฟึบฟึบเหนื่อยไหมตึ๊บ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 อันนี้เหมือนเดิม อันนี้นวดนวดแป้งแล้วก็อะไรสักอย่าง อืม เออ อืมอ่ะพอดีเดิม มาลายโอ้จำได้แล้ว โอ้ my god ตายฮะ วู้ฮู้ เย้ พอดีคีย์บอร์ดมันเจ๋งอ่ะเอามา เออ มันเอ้นี่ผมจำได้ว่ามันมันมัน มันทำอะไรที่มันไอ้นี่กว่านี้ได้ป่าวะ มัน หรือนะมัน Roblox วะที่มันมี Straight Night มันสามารถแบบซูมดูได้อะนั่นน่าจะ Roblox มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมเคยไปเล่นใน Straight Night ที่ Roblox เนี่ย ผีมันยังเหลี่ยมอะ เปิดเพลงต่อ อุ้ยอุ้ยค้างค้างค้างอ้าว
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ
สวัสดีครับ อ่า
และผมต้นกล้าครับผม
ครับผม เรื่องเดิมครับพี่
วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือ
อ๋อปกติว่าพี่จะต้องสตรีมมิ่งใน
ปกติแล้วเนี่ยเราออกอากาศทางสตรีมมิ่ง
เออครับผม
แต่วันนี้รายการพิเศษกันเลยทีเดียว
อืม
และธีมพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นธีมเกี่ยวกับอุโมงค์นะครับผมอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้มีอะไรบอกว่าวะแล้วนี่กระสือกระสือ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ เรามาเริ่ม
สวัสดีเจ๊
กันที่เรื่องแรก
เนี่ยกระสือ
รวมความเชื่อเกี่ยว
เออเจออะไรที่มันแปลกๆงี้ไปเลย
คุณเคยเดินเข้าไปในอุโมงค์เก่าๆตอนกลางคืนไหมครับ
ไม่เคยแต่ว่าโดนไอ้นี่ละโดนโดนโดนกระสือแล้วพี่โดนกระสือแล้ว
มีความเชื่อเก่าแก่หลายแห่งบอกว่า อุโมงค์เนี่ยไม่ใช่แค่เส้นทางสำหรับมนุษย์
นี่เขียวลอยมาเลย วู้ฮ
แต่มันู้คือทางผ่านของวิญญาณ
ยิงยาวยิงยาวไม่น่ามีอย่างอื่นซ้อนแล้วมั้งถ้ามี anomaly อันหนึ่ง
โดยเฉพาะอุโมงค์ที่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยอย่างอุโมงค์รถไฟที่พังถล่มหรือ
อืม นี่เออชนชนโอ้โหมันมีแค่ไส้กับหัวนะเว้ย
ถนนใต้ดินที่เคยมีผู้เสียชีวิตกันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า
แม่งชนซะแบบ my god
พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตายเนี่ยก็จะยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น
มีอีกป่ะ เอาอีกหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดชิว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 
กักขังเสียงร้องเสียงความเจ็บปวดความทรมานไว้ให้ไม่ให้ไปไหน
ไม่ชนรถเนี่ยรถกูเป็นตันเลยนะเว้ย
มีคนเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวถ้าสมมติเราเข้าไปใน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 อุโมงค์อ่ะมันน่าจะเป็นนี่ปะ
ตอนเขาขับรถผ่านอุโมงค์ร้างแห่งหนึ่งตอนดึก ทั้งที่ก่อนเข้าเขาก็ได้ยินเสียงวิทยุในรถชัดเจนแต่พอขับเข้าไป
เสียงเสียงเสียงน่าจะหายปะ เออเนี่ยตอนเข้าไปแล้วมันน่าจะแปลกแปลกๆแล้วปะ
เสียงทุกอย่างมันเงียบกริบ
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยลองดูดิ
เหมือนโลกข้างนอกเนี่ยมันขาดหายไป
เอ้าไม่เป็นวะเดี๋ยวกระสือหน่อยเร็ว
พอเหลือบมองกระจกหลังเนี่ยเขาก็เห็นว่า
มองกระจกหลังดีกระสือดีเนี่ยมามาแล้วมาแล้ว
เป็นเงาคน ยืนอยู่ที่เบาะหลัง
มาดี
แต่ทว่า
มาดีวู้ฮู้
เขามาแค่คนเดียว เขาเร่งเครื่องเต็มที่เลยจนหลุดพ้นออกจากอุโมงค์
โอ้
และเมื่อหันไปมองกระจกเขา
พี่ ไส้พี่ทำจากอะไรเนี่ยฮะ
เงานั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีใครมา
อ่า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 
อีกหนึ่งความเชื่อที่คนโบราณเตือนกันมานะครับ
แต่ถ้ากดรีใหม่อะ
อย่าเรียกชื่อในอุโมงค์
อะไร
เพราะถ้ามีบางสิ่งในความมืด
โอ้ย ผมฟังพี่ต้นกล้าไม่รู้เรื่องแล้ว
ได้ยินชื่อคุณ มันอาจจะลอกเลียนเสียง
เออแล้วมันเอียงข้างไงใส่ออฟตัสได้แหละกันแสงสีเขียว
ตาม ว่า ดังนั้นถ้าวันหนึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องผ่านอุโมงค์เก่าๆคนเดียว
อ่าถอยถอยรถถอยรถถอยรถเอ้ย
จำไว้นะครับว่า
เดี๋ยวกู
อย่าเรียกชื่อใคร
โอ้
แล้วอย่าตอบรับเสียงที่เรียกชื่อคุณ
โอ้ยหนัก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 ละอ่า
เพราะมันอาจจะไม่ใช่เสียงของคนที่คุณรู้จักเลยก็ได้
อ่าเอาเข้าไปเอาเข้าไป
อ่ะพอจะหอมปากหอมคอกันบ้างนะครับ
เออ
เรามาต่อกันที่เรื่องต่อ
ใช่พี่ไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยหอมเลยแม่งมีแต่ไส้
เรื่องที่สองนะครับผม
แล้วเราต้องกลับไปก่อนเหรอ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่งสมมุติว่าเขาชื่อ
หรืออะไรต้องหลบซิกแซกเหรอ สมมติว่าเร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 าหลบไปหน่อย
คุณเอละกัน คุณเอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพอุโมงค์มาก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เจอกู ดิฟ
ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ถนนร้าง
ดิฟดิฟสิวะ
อุโมงค์รถไฟเก่า
มายัง
หรือแม้แต่อุโมงค์ใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเข้า
เออ
เขาก็จะตามหาแล้วเขาก็จะเดินไปเก็บภาพ
อันหนึ่งเป็นหนึ่งกลับรถก่อนเดี๋ยวไปชนไอ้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 ไส้เมื่อกี้มา มามึงมา
วันหนึ่ง นายเอเนี่ยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอุโมงค์รถไฟแห่งหนึ่งนะครับ ที่
อ่าไอ้ไอ้เขียวๆนี่มัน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 อยู่เป็นทางด้วยนะ
ลึกเข้าไปใน อุโมงค์ที่เก่าแล้วก็รกร้างไม่มีไฟไม่มีป้ายเตือน
แสดงเราต้องอาจจะต้องซิกแซกอะซิกแซก
ไม่มีแม้แต่ทางเดินสำหรับคนเลยเนี่ยว่ากันว่า
come on
มันยังคงเป็นทางผ่าน
เอ้าแล้วกูต้องผ่านยังไง
รถไฟบางขบวน
กูถามจริง อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่ด้วยความหลงใหลเนี่ย
ดันไป
ความอยากได้ภาพสวยๆนายเอก็เลยตัดสินใจ
อันนี้คืออะไรเอาไอ้นี่เหรออาร์ จี บี เหรอ
ไป
เป็นหนึ่งพี่เป็นหนึ่งพี่ผมขอฟังไอ้นี่กันหัวเราะก่อน เออ อ่ะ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 เอาให้เสร็จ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  เร็ว น่ากลัวตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยกระสือที่รู้จักนี่ไม่น่ามีแบบนี้นะ ไม่น่ามีแบบว่ากระสือรถไฟ โอ้ย แล้วชาติไหนกูจะได้ไปพี่ เออโอเค เอ้าตัวแตกละแค่นี้คืออะไรอันนี้คือต้องรอเดี๋ยวเอาพี่มาต้นกล้าพี่ต้นกล้ามา เอาเปลี่ยนเพลงแล้วเอาดูเอากำ
ฝีเท้าก็ยังตาม่มาไม่หยุด
อาโอเค อ๋อมันมีเรดิโอกับ cassette tape โอเคโอเค
เขาก็ได้ยินเสียงวูดของรถไฟที่มันโหยหวนดังเข้ามาจากปลายอุโมงค์
ครับพี่ โอ้โห อันนี้ไม่เจอรถไฟเจอแต่กระสือ
ทั้งทั้งที่
อะไรก็ไม่รู้
ถ้าตามเวลาเนี่ยมันไม่ควรมีรถไฟขบวนไหนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะ
อ่า อื
เขาก็หันหลังกลับไป
มันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมทำเองป่ะพี่
ว่าจะวิ่งออกจากอุโมงค์แต่
อ่าเรื่องเดิมแหละไม่ได้เจออีกแล้วกระสืออันนี้มัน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 เออแต่แต่ก็ไม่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 ถึงกับแบบว่าโดนชนทีเดียวแล้วร่วงเลยเหมือนช้างตอนตอนรูทแรกรูทแรกนี่คือหนักเลยอ่าไป turn left สวัสดีครับศาลเจ้าพ่อมาลายไปเออไปต่อเหมือนเดิมมาเออแล้วถ้าปิดแล้วเอาคาสเซ็ตเทปดีกว่าเรื่องนั้นน่าจะวนๆละไม่มีอะไรละตูตูตูมตูมอืมเดี๋ยวดูซิว่าจะเจอสิ่งผิดปกติอะไรอีกอันนี้ป้ายน่าจะเหมือนเดิมนะพูดรู้จริงเออเพราะว่าถ้าป้ายมันต้องแบบแปลกๆไปเลยอะแบบแปลกแบบแปลกไปเลยเอ้ยเดี๋ยวนะเอามาเปิดออกแบบอ่ะเพราะอยู่ฝั่งนี้เหรอเอ้ยเพิ่งบอกไปเองว่ามัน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 ไม่น่ามีอะไรแบบว่าละเอียดขนาดนั้นก็ไม่น่าก็ก็ก็ไม่น่าเป็นไม่น่าแบบแค่ว่าเปลี่ยนฟอนต์จากมุมซ้ายไปมุมขวาแล้วจะเป็นสิ่งแบบผิดปกติไม่น่าเวอร์ขนาดนั้นเจออะไรแปลกๆอย่าทักให้เลี้ยวเขาหาจะผ่านโอ้พอมาลายโอ้โหมันโคตรเพลงฝรั่งมาเจออะไรขอแบบหนักๆขอแบบโคตรเปรตอะตุ่ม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 โอ้โอ้กินขวากินขวาโทษทีไม่ได้เป็นพวกผมอะไรเป็นที่คีย์บอร์ดเจอเดิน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 ดุมดุมเอออยากเจอมากกว่านั้นเนี่ยไม่เจอแล้วมันเออดึมดึมดึมติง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 ก็ไม่น่ามีอะไรถ้าตอบผิดปิดคลิปไปลุยโลดวู้ฮู้เออไม่มีอะไรจริงด้วยชิวๆเลยเนี่ยอ่ะรอบนี้เจอแบบ anomaly อื่นๆถ้าเขาใส่มาแบบว่าเป็นรูทใหม่ก็น่าจะมี anomaly แบบแบบเบิ่มๆนะจริงๆผมกดเข้าไปดูใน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  collect ที่เป็นแบบว่า collect ผีอะก็ดูเยอะอยู่นะครับ รอดูว่าจะมีอะไรยังไงบ้าง แต่ทางโค้งนี้เหมือน reuse มาก ถ้ามันจะเอาแบบน่ากลัวนะคือไอ้ตรงที่รถรถคว่ำมันต้องมีคนยืนอย่างเงี้ยแบบน่าจะสยองน่าดู เหนื่อยไหมตึ๊บตึ๊บตึ๊บหนวดแปรงอ๋อออกแบบอยู่ทางขวาอยู่แล้วโอเค ตุ่มตุ่มตุ่มน่าจะมีท่อนโซโล่เข้าไปหน่อยนะถ้าทำได้แบบโอ้โหมันมัน อ๋อเร็วไปติดก็โอเค
ที่อยู่คนเดียวดำสูงยาวไม่ไหลเตย
อ่าเมื่อไหร่เจอรถไฟแบบสวนมาเลยอะ แต่ผมเจออะไรใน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 นี่ผมต้องรีบออกมาแง่มๆเลยวะ ทางปิดอันนี้อ่าร้อยปีสองห้าหกหนึ่งเหมือนเดิม ตึมจะตึม ตึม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  โจ้ตึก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  ตึกตึกตึก ไปเข้าไปมีอะไร ตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่มีอะไร ปิดเพลงเพื่อความลุ้น ฟืบอ๋อ กลับไปดูได้ไหมเนี่ยกูทำอะไรผิดวะ หรือว่ามันละเอียดขนาดนั้นเลยวะเนี่ยโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับเหมือนเรามานั่งฟังเพลงก่อนนั่งฟังพี่ต้นกล้าสวัสดีครับปกติผมสตรีมมิ่งนะครับปกติฟังสดหรือฟังแห้งครับโอเคครับผมผมคิดว่าเพลงเกมนี้ เดี๋ยวผมรอให้เพื่อนว่างแล้วก็ผมว่างนี่แหละแล้วค่อยมานั่งเล่นด้วยกันเนอะน่าจะปั่นประสาทแล้วมีอะไรพูดมากกว่านี้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าผมพลาดอะไรตรงไหนไปสามารถบอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับ ขอบคุณครับไปเอ้ยเดี๋ยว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  ลืมเลยลืมเลย ลืมเลยว่าเราเราทำอย่างนี้ได้ เราสามารถ ย้อน เราจะย้อนสอนเขาก่อนย้อนแล้วมีรถบรรทุกดูสิคราวนี้ย้อนแล้วเจออะไร เจออภิมหากระสือไททันอีกหรือเปล่า วู้ฮู้บีบแตรหน่อยเร็วเป็นแปน ไม่โดนนะน่ะที่จริงอ่ะ